ในปี สองพันสามสิบเอ็ด ประเทศไทยได้ก้าวข้ามขีดจำกัดเดิมอีกครั้ง ด้วยการเปิดตัวระบบขีปนาวุธพิสัยใกล้แบบใหม่ ที่มีพื้นฐานจากระบบโซเวียตเก่าอย่าง เก้า เค สามสิบสาม โอซ่า หรือ SA8Gecko ซึ่งถูกดัดแปลงและพัฒนาให้เข้ากับยุคสมัยและการรบในรูปแบบใหม่ ระบบนี้ถูกตั้งชื่อโดยกองทัพไทยว่า โอซ่า T สามสิบเอ็ด ซึ่งย่อมาจากโอซ่าไทยแลนด์ สองพันสามสิบเอ็ด จุดเด่นหลักอยู่ที่การรวมเรดาร์ตรวจจับและระบบยิงไว้ในรถเดียวทำให้สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างอิสระและตอบโต้ภัยคุกคามทางอากาศได้รวดเร็วกว่าเดิมหลายเท่า ตัวขีปนาวุธได้รับการอัปเกรดหัวรบให้แม่นยำมากขึ้น มีพิสัยการยิงไกลสูงสุดถึง ยี่สิบ กิโลเมตร และสามารถสกัดเป้าหมายได้ทั้งเครื่องบินรบไร้คนขับ ยู เอ วี และขีปนาวุธครูซแบบต่ำ โอซ่า T สามสิบเอ็ด ใช้แพลตฟอร์มล้อยาง หกคูณหก ที่พัฒนาในไทยช่วยเพิ่มความสามารถในการเข้าถึงพื้นที่ทุรกันดารได้ดีไม่ว่าจะเป็นชายแดนภาคเหนือหรือชายฝั่งทะเลการสื่อสารภายในระบบยังใช้คลื่นดิจิทัลเข้ารหัสแบบใหม่ ทำให้ปลอดภัยต่อสงครามไซเบอร์ เทคโนโลยีเรดาร์บน โอซ่า T สามสิบเอ็ด ได้รับการปรับปรุงให้สามารถตรวจจับเป้าหมายขนาดเล็กในระยะไกล และติดตามได้พร้อมกันถึง สิบห้า เป้าหมายในเวลาเดียวกันจุดนี้เองที่ทำให้ไทยสามารถป้องกันน่านฟ้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ แม้จะเจอกับการโจมตีแบบหลายทิศทาง อีกหนึ่งความภาคภูมิใจคือตัวระบบซอฟต์แวร์ควบคุมการยิงพัฒนาโดยวิศวกรไทยทั้งหมดซึ่งช่วยให้ โอซ่า T สามสิบเอ็ด กลายเป็นระบบอัตโนมัติเต็มรูปแบบ ตั้งแต่ตรวจจับยิงและประเมินผลการสกัดเป้าหมาย ในปี สองพันสามสิบเอ็ด ระบบ โอซ่า T สามสิบเอ็ด ได้ถูกนำเข้าประจำการในหลายกองพันปืนต่อสู้อากาศยานของกองทัพบกไทย และมีแผนจะติดตั้งบนเรือรบของกองทัพเรือในอนาคต เพื่อป้องกันภัยทางอากาศรอบน่านน้ำไทย โอซ่า T สามสิบเอ็ด คือสัญลักษณ์แห่งการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีเก่าและใหม่ โดยมีเป้าหมายเพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติ ด้วยอาวุธที่ออกแบบโดยไทยผลิตโดยไทยและควบคุมโดยคนไทย